สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาตำเมี่ยงเนาะพี่น้อง ตำเมี่ยงอีหยัง ตำเมี่ยงหัวสิไคร้พี่น้อง นี่หัวสิไคร้ หัวสิไคร้ หัวสิไคร้เนาะ มีหยังแนวใส่แหน่ แจ่วตำแล้วแล้วพี่น้อง นี่แจ่วหัวหอมกระเทียมตำเรียบร้อย หอมแดง ตะไคร้หั่นแล้วนะครับ มีหยังใส่อีก มดแดงพี่น้อง มดแดง มดส้ม มดแดงเฮานี่ นี่ล่ะนี่ ไข่ฝากงามๆ ส้มๆ จักหน่อย ตำเมี่ยงแก้ง่วงพี่น้อง ผักแกล้มผักเคียง แล้วแต่สิหาได้ แล้วแต่คิดพ้อพี่น้อง นี่มีหัวปลี นี่นะ หัวปลี หัวปลี มีหยังแหน่ ผักกระโดนพี่น้อง ผักกระโดนโคก ผักกระโดนโคกพี่น้อง นี่ หาพอหาได้ก็เอามาเฮ็ดมากิน ตะไคร้เนาะพี่น้อง งามๆ คักบ่ เอามาหั่นบัดนี้ อย่าลืมมีลำข่าก็ใส่ลำข่าด้วยพี่น้อง ลำข่า พอดีลำข่าเพิ่นหั่นไปแล้ว ใส่กับตะไคร้ไปแล้ว บ่ได้เบิ่งเนาะพี่น้อง บัดเวลานั้นเฮาก็สิมาตำรวมกันเนาะพี่น้อง มาเบิ่งบัด เฮาก็ อันนี้เฮาตำพริกตำหยังแล้ว เฮาก็พริกลงคือเก่าล่ะพี่น้อง พริกลงในครกนี่ล่ะ นี่ พริกลงในครกคือเก่า ครก ค่อยๆ เคี่ยวมันสิเหี่ยพี่น้อง ของดีมีหน่อยจนใจผู้สิแบ่ง ว่างหั่นตำพริกตำไหนแล้ว เฮาเอามาตำเมี่ยง เฮาก็หั่นตะไคร้หั่นได้แล้ว เฮาลงนำกันนี่ล่ะพี่น้อง บาดนี้ก็สิได้ตามด้วยมดแดงมดส้มพี่น้อง แล้วแต่ตามชอบ อันนี้สิใส่หน่อยๆ ก่อน ย้านมันส้มโพด เพราะว่ามันใส่ฮังหนึ่งนี่ก็พอแฮงแล้ว นี่ มดแดงใส่ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง มาตำตำให้มันเข้ากันซะก่อนนี่พี่น้อง นี่ ตำตำตำเข้ากันซะก่อน ใส่แป้งนัวพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่แป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ ใส่แป้งนัว ใส่ลงไปนี่ ก็ใส่แป้งนัวแล้วก็ไปตามด้วยปลาแดกตอนเนาะพี่น้อง ปลาแดกตอน ปลาแดกตอนนี่ ตอนนี้คักบ่นี่ เดี๋ยวสิตักให้เบิ่ง นี่ ใส่ตั้งแต่ตอนมันก่อนพี่น้อง นี่ ปลาแดกตอนหอมๆ นี่ ใส่ส่ำนี้ก่อนนี่ มานี่ก็บรรเลงต่อพี่น้อง บรรเลงต่อเลย ยั่วยั่วยั่วเข้ากันพี่น้อง นี่ คันว่าส้มบ่พอ เอามดแดงลงอีกพี่น้อง ที่มีอยู่นี่ ใส่ส้ม ให้มันส้มแหน่จักหน่อยแหน่พี่น้อง มดแดงลงอีก คันมันบ่พอส้มพี่น้อง ใส่นี่ แค่นี้ก็ แล้วก็ย่อๆๆๆ อีกพี่น้อง ตำๆ ให้มันได้ นี่พี่น้อง ก็สิได้ประมาณหน้าตาประมาณนี้แหละ ตำเมี่ยง คักบ่ เฮาบ่มีบักขามใส่ เฮาก็ใส่ คันมีมดแดงแฮ่งแต่สวยงาม พี่น้องเอ้ย ม้วนผักกระโดดลงใส่ โอ้ แซ่บหลาย เหื่อแตกสะๆ เลยพี่น้อง ซิมเบิ่งซื่อๆ เด้ ว่างั้นเพิ่นว่าปลาร้าใส่หน่อยโพดพี่น้อง เพิ่นมาซิมว่าปลาร้าใส่หน่อยโพด ใส่หลายๆ ว่าจะฉีก นี่ ปลาร้าตอนพี่น้อง ปลากระดี ตามด้วยน้ำปลาพี่น้อง มันบ่พอ นี่ เอา ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง บัดนี้ก็ยั่วยั่วยั่วต่อ มันได้สัดได้ส่วนมันต่อ ค่อยสิมาเทมาซิมได้ ยั่วๆ ให้มดแดงมันเข้านำ หามดแดงทันได้พ้ออยู่ คันผู้ใดมักส้มก็คือตำใส่บักขามน้อยนะพี่น้อง ใส่บักขามน้อย บักขามเปียกก็ได้ บ่ต้องใส่มดแดง คันบ่มีมดแดง นี่พอดีมีมดแดงก็ใส่มดแดง แล้วยอมเข้ากันคักๆ ก่อน นี่คือการตำเมี่ยงพี่น้อง ตำเมี่ยง คันมีบักกล้วย หรือยอดบักยมอ่อนๆ บักกล้วยน้อยเนาะพี่น้อง กล้วยตานีก็ได้ นี่มันยั่วๆ ใส่นี่จักหน่อย ใส่อีกจักหน่อยก่อน เดี๋ยวตักให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าบ่ต้องหมุนแฮงเด้อ มันจะมีหม่องยำ นี่ ตอนปลาแดกขี้ลากินกับข้าวก็ได้เด้อพี่น้อง ตำเมี่ยง บ่แม่นว่ากินเล่นซื่อๆ เด้ บ่แม่นกินแก้ง่วงซื่อๆ เด้ ปลาแดกตอนพี่น้อง ตอนปลาแดก พอฉีก พอฉีก ปลากระเดิดพี่น้อง หายาก ปลากระเดิด ซุมื้อนี้บ้านเฮา มีตั้งแต่ปลาสลิด ก้างคาคอ แซ่บแล้วล่ะ ชิมแล้ว ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ตำเมี่ยง เดี๋ยวสิไปซิมอีกเทื่อนึง ให้เบิ่ง เอาผักตุ้ยจักบาทห่อจักหน่อย ว่าคือสิส่วงวะ ส่วงวะพี่น้อง บ่กล้าใจ เอ้ย มันสิแหลกโพด มันมีหม่องหยำ เพราะว่าเฮาหั่นละเอียดแล้วเด้ ตะไคร้กับต้นข่า ลำข่า ตำลำข่าพี่น้อง ผู้ลางคนก็กินกับบักขามแปงหรือบักขามเทศพี่น้อง ขามเทศอ่อนเนาะพี่น้อง กับบักขามเทศอ่อน ก็นี่ล่ะ คันผู้มักห่อกับเมี่ยงมดแดงก็นี่แหละ ผักกระโดนโคกพี่น้อง ผักกระโดนโคก เอามากำหนึ่ง อันนี้ก็เอามาหัวหนึ่ง หัวปลี ไปตลาดพ้อก็คิดอยากกิน ก็มาตำมันกันนะ ว่าซั่นนะ เออ เป็นจั่งใด แซ่บบ่เนี่ย เนี่ย ตำออกมาแล้วก็หน้าตาประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่มีผักกระโดน ผักกระโดนหัวปลี เดี๋ยวไปกินกับกินแกล้ม นี่ตักออกมา ตำหลายเด้ บ่แม่นตำน้อยพี่น้อง ครกบักใหญ่ จะตักออกมาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะ บ่ทันกินให้เบิ่งดอก แต่ให้เบิ่งว่ามันแล้วแล้วส่ำนี้ นี่ สวยๆ งามๆ ตำใส่มดแดงเด้อพี่น้อง แก้ง่วงยามแล้งยามนี่เฮาไปไฮ่ไปนาไปฮั้วไปสวน คันนี้คือแก้ง่วงก็คันมีหัวปลีอยู่ท่งนา มีบักขามอยู่ท่งนาก็ตำใส่กับหัวจีไคร้ก็ได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมักมีปลาแดกขี้ลาด มีตามมีตามเกิด ตำใส่แต่หัวหอมซื่อๆ ก็ได้ บ่มีกระเทียมก็ตำใส่แต่หัวหอม มีแต่กระเทียมก็ตำใส่กระเทียม อย่าขาดบ่ได้คือตะไคร้ บ่ซั้นก็ลำข่าพี่น้อง ของขาดบ่ได้ของคู่กันเนาะพี่น้อง เนี่ยแซ่บๆ หัวปลีตำท่งไฮ่ท่งนาเฮาพอได้ก็หา พอมีบักกล้วยน้อยแฮงแต่ดี เอ้ย ส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ สวัสดีครับ